คือมันยากตรงที่ว่า อาชีพนี้เนี่ยเขาจะไม่สนเลยว่าคุณจะสวย หรือคุณจะดังหรือคุณจะเป็นใครแต่เขาจะฟังแค่เสียง
อืม
แล้วก็ดูว่าคุณจะทำถึงหรือเปล่า
อืม
อาชีพทำขวัญนาคเป็นอาชีพที่ยากมากๆค่ะกับการที่จะเป็นได้เพราะว่าหนึ่งต้องมีทักษะในการร้องเพลงที่แบบ step ข้ามขึ้นไปอีกมันจะมีทั้งการร้องลิเกเสภาเพลงแหล่เพลงอะไรเงี้ยเราต้องใช้ระยะเวลาในการทำพิธีเนี่ย
อืม
มีถ้าเร็วสุดเลยเนี่ยประมาณสองชั่วโมงครึ่ง แต่น้อยมากที่หนูจะเจอส่วนใหญ่จะ standard เลยคือสี่ชั่วโมง
อือหือ
ที่เราต้องนั่งอยู่นะณตอนนั้นคือต้องเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยเพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ในการทำขวัญนาคเสียงมันจะเหมือนมันจะมีการแสดงอยู่ด้วยเพราะเรารับบทอย่างเป็นคุณแม่เราก็ต้องเป็นคุณแม่ให้ทำยังไงให้เขาแบบอินกับเราให้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ยากอยู่พอสมควร
อืม แล้วก็ผ่านมาได้
ผ่านมาได้
ร้องให้พี่ฟังสักนิดได้ไหมพี่อยากรู้นะว่ามันมัน
ได้ค่ะ
ที่บอกว่ายากมันยังไงอ่ะ
ที่ยากก็เอาเอาอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะก็จะเป็นตอนเหมือนคุณแม่แพ้ท้อง
อืม
นะคะว่าแบบอยากจะกินนู่นกินนี่กินนั่นเดี๋ยวจะย่อแบบสั้นๆละกัน ยามเมื่อแม่ แก่แพ้ท้องอยากกินดินสอพองและส้ม มะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกอินทผลัม มะปรางหัวปลีอยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกินทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ที่เมืองละนอง
พระเจ้า ตอนแรกชอบตอนนี้รักเลยโอ้โหเก่งมากเก่งมากๆ
จริงๆคือเนื้อยาวมากนะคะสองแบบหน้ากระดาษเต็มเลย
แล้วจำได้หมดเลยเหรอ
ถ้าร้องบ่อยๆก็จะจำได้ค่ะ
สุดยอดจริงผู้ชมร้องเพลงก็เก่งทำขวัญนาคก็เก่งทำอาหารก็เก่งพูดก็เก่ง